อรุณสวัสดิ์และสวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์ปริญญาค่ะ
อรุณสวัสดิ์ สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Happy New Year นะคะอาจารย์
ครับเช่นกันครับ
Happy New Year ครับ
ค่ะเวลาที่เราคุยเรื่อง
เช่นกันครับ
Cyber Security เนี่ยจะนึกถึงใครไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากอาจารย์
ขอบคุณครับ
ใช่
<laughs> วันนี้อาจารย์จะมาเล่านะคะว่าเรื่องภัยไซเบอร์ในปีนี้เนี่ยมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วคะและ AI ที่เติบโตอย่างรวดเร็วมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนมากในขณะเดียวกันมันอาจจะเป็นดาบสองคมได้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นอาวุธแฮกเกอร์ได้หรือไม่คะอาจารย์
คือจริง AI เนี่ยมัน นำมาใช้ประโยชน์ได้ถูกไหมครับ ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนแปลงโลกอย่างมากว่า แต่ก่อนเราแบบจะมีอะไรเราก็ไปถามใช่ไหมไปเรียนไปศึกษาไปถามที่ปรึกษาถามอะไรเดี๋ยวนี้มัน สามารถมาอยู่ในมือเราแล้วก็จะคุยอะไรกับมันแล้วก็ถามมันได้เลยถูกไหม
ค่ะ
ทำ
อืม
ให้อาชีพหลายอาชีพเนี่ยทั้งหมดไปจากโลกนี้เพราะว่า มันทำแทนได้หมดอะไรอย่างเงี้ย นะโดยที่คนเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่ามันมี
อืม
threat มีภัยเนี่ยมา ในรูปแบบนี้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่หลายคนกำลัง ไม่รู้ตัวเนี่ยก็คือว่ามันเนี่ยกำลังศึกษาเรื่องส่วนตัวของเรา เวลาเราคุยอะไรกับมันอย่างตอนนี้สมมติ
อ๋อ
เราใช้อะไร ChatGPT ใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
Gemini อะไรเงี้ยลองเข้าไปดูว่าเมื่อวานก่อนเราคุยอะไรกับมันมันจะมี
อืม
ปุ่มระบบอยู่ ว่าเราคุยอะไรกับมันไปเมื่อ
ฮะ
สัก3 วันที่แล้ว5 วันที่แล้วเนี่ยบางทีเอาฟิล์มเอ็กซเรย์ไปใส่ให้มันเอาผลเลือดไปใส่ให้มัน
ค่ะ
ถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยมันจะรู้พฤติกรรมเราหมดเลยทุกอย่าง ตอนนี้แฮกเกอร์เนี่ยมันก็
อ๋อ
รู้ว่าตรงนี้เป็นประโยชน์นะมันก็มีอย่างเช่นปุ๊บพอเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมามันจะมีมัลแวร์มาคอยอ่าน ไออดีตว่าเราเคยคุยอะไรกับ AI แล้วก็เอาข้อมูลนี้ไปขายเพื่อจะวิเคราะห์
อืม
พฤติกรรมเราเพื่อจะยิง ad สมมติว่าผมถามเรื่อง การเดินทางไปต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้ อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็รู้แล้วว่าสนใจตรงนี้มันก็มาโฆษณาตรงที่ผมไปถามมันอย่างเงี้ย แต่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผม
อืม
อ๋อ
ยกตัวอย่างเลยเห็นภาพชัดเจนเลย นะที่ใช้ AI แบบ advance แล้วเราโดนทุกวันเนี่ย เราเคยคุยอะไรกันไหมที่บ้านหรือคุยกับ คู่ของเราหรือว่า เพื่อนของเราหรือว่า สามีภรรยาหรือว่าลูกคุยเรื่องบางอย่างว่าไปเที่ยว สมมติจะไปเขาใหญ่สมมตินะไปเขาใหญ่คุยกัน
ค่ะ
เฮ้ยจะไปเขาใหญ่ตอนนี้ดีไหมเนี่ยมันหน้าหนาวนะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย สักพักเนี่ย ก็จะมีโรงแรมที่เขาใหญ่โผล่มาใน Facebook ในอะไรเงี้ยเคยไหมฮะ
อืม
อ่า
เคยไหม
ฮะเคยครับเคยครับแบบบางทีอย่างนี้แล้วครับอาจารย์แบบว่าคุยกันอยู่เนี้ย
ฮะคุณต้นเคยนะฮะใช่ใช่
ฮะมันตอบมาเลยครับอาจารย์
มันรู้ได้ยังไงอ่ะคือผม รู้ได้ไงอ่ะผมก็ แบบกำลังคุยเรื่องอะไรอยู่เงี้ยมันก็ เรื่องแล้วก็โผล่ขึ้นมาพอดีเลยอ่ะ ก็เพราะว่ามัน AI เนี่ยมันถอดเสียงเราเนี่ย มันเอาเปิดไมโครโฟนดักฟังเราก่อน แล้วก็เอาเสียงเราเนี่ย
อืม
ไป convert เป็น text แล้วก็เอา text เนี่ย ไป search ดูว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรมันก็เอาเสนอ เรื่องนั้นเข้ามาใน advertising ของมันอันนี้ตัวอย่างเลย เพื่อประโยชน์ของเขาแต่ว่ามันก็ไม่ได้มาแฮกอะไรเรานะแต่หมายความว่ามันละเมิดความเป็นส่วนตัวเราในเห็นภาพเลยเนี่ย
อย่างนี้เราจะป้องกันตัวเองยังไงอะครับอาจารย์ อ่า
อืม
ถ้าอย่างนี้เราจะป้องกันตัวเองไงครับอาจารย์ถ้าเกิดจะคุยเรื่องอะไรที่เขาเรียกว่าconfidential sensitive นี่เราต้องเอาพวกมือถืออะไรนี้ไปอยู่ไกลๆไม่ให้มันได้ยินเราเนี่ยครับ
ต้องลบบ่อยๆไหมคะอาจารย์คล้ายๆคุกกี้อย่างงี้ไหมคะ
มันก็จะดูแบบมันดูเหมือนแบบชีวิตก็อยู่ยากนะโลกนี้ก็อยู่ยากเหมือนกันโอ๊ยต้องคอยปิดมือถือคอย
อืม
อะไรแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะหนีตรงนี้บอกตรงเลยว่ายาก นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เอาแค่เสียงเราอย่างเดียว
อืม
ผมยกตัวอย่างตัวนี้สมมติเราใช้ iPhone นะลองเปิด
อ่า
setting setting ไง setting มีการตั้งค่าใช่ไหม อันนี้ เปิดฟังรายการแล้วก็เซตตามไปได้เลยนะ แล้วก็พอเราในการตั้งค่าเนี่ยมันจะมีเรื่องแบบ privacy and security ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยแล้วก็กดเข้าไปดูนะพอกดเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยเราก็ ตกใจมากเลยว่าเอ้ย มันมีแบบโปรแกรมเนี่ยที่แบบไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้ ที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ยมันดันมาดักข้อมูลเราโดยที่ไม่จำเป็น นะเราเข้าไปดูผมให้กดเข้าตามเข้าไปดูเลยก็ได้กดเข้าไปนะ
อืม
มันจะมี location แรกนะคือ
ฮะ
มันเป็น GPS คอยติดตามตัวเราเนี่ยว่าโปรแกรมอะไรที่มันคอยตามตัวเราบ้าง tracking ตามตัว location เราหรือว่า เข้าใน contact โปรแกรมไหนมันเข้ามาอ่าน contact เราบ้างเพราะฉะนั้นเวลาเรา save ชื่อใคร save เบอร์ใครไว้เนี่ย มันก็จะรู้ทันทีเลยว่าเนี่ย ไอคนเนี้ยชื่อเนี้ยเป็นเพื่อนเรา แล้วก็ตามไปโฆษณาต่อตามไปหาข้อมูลต่อ
อืม
นะ contact นะที่ผมบอกจุดตายให้มันมีหมด5จุด contact ก็คือ ชื่อผู้ติดต่อใช่ไหม2 location 3 photo 4 camera นะ5ไมโครโฟน
อ่า
ที่ดูกล้อง
อ่า
ไมค์อะไรทุกอย่างเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้หมดเลยนี่คุณต้นถามมาเรื่อง เราจะทำไงเนี่ยหน้าที่ของเราคือว่าอำนาจในการ control มันอยู่ในมือเรา นะแต่เราต้องเข้ามา fine tuning เหมือนเข้ามาเซตเองอ่ะ อาจจะวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆช่วงบ่ายสัก 2-3 ชั่วโมงเข้ามากดดูเฮ้ยโปรแกรมอะไรมาเข้า contact เราบ้างวะอ่ะผมยกตัวอย่าง ผมถามหน่อยว่า Facebook กับ LINE จำเป็นต้องเข้า contact เราไหม ค่อยๆคิดนะช้าๆว่า
อ่า อ่า
Facebook กับ LINE เนี่ยมันเราเล่นมันโดนมันจะไม่มันต้องไม่ต้องเข้า contact เราเลยถูกไหม รายชื่อผู้ติดต่อสมมติว่าผมมีเบอร์พี่ต้นวันนี้ผม
อ่า
save ไว้ พี่ต้นชาติชวางกูลเบอร์นี้ แล้ว มันก็เลยรู้จักพี่ต้นทันทีเลย เพราะว่ามันเข้ามาถึง contact ผมมันรู้แล้วว่าคนนี้ ชื่อนี้นามสกุลนี้เบอร์โทรอะไร ก็ทำให้ข้อมูลไปเลยทันที แต่ถ้าเราแบบไม่ให้โปรแกรมมันเข้าถึง contact เราเนี่ยจบละ ยกตัวอย่างเช่นมีคนส่งไลน์ให้ผมเป็น
อ่า
contact คน ถ้าผมจะเอาชื่อคนนี้เบอร์คนคนนี้คนเดียวเนี่ย จะ save ลงมาเนี่ย มันจะขอเข้าถึง contact ผมทั้งหมดเลยหมื่นกว่าคนที่อยู่ในเครื่องผม ผมยกตัวอย่าง เนี่ยคือการใช้
อ่า
AI ในทางอ้อมหมายความว่าชีวิตประจำวันเราเนี่ย มันอยู่ในมือถือมือถือมันก็เหมือนเครื่องติดตามตัวเรา เวลาเรา save ชื่อปุ๊บเราต้องการชื่อคนคนเดียว แต่มาขอ access ข้อมูลเราทั้งหมดเลยหมื่นกว่าคนในเครื่องเราเนี่ยยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเราจะต้อง fine tuning หน้าที่ของเราในการอยู่ในโลกนี้ในปีพศนี้ก็คือว่า ทุกอย่างเราต้อง fine tune เอง เข้าไปเซตเองว่า
โอ้
มันได้ไหมไม่ได้คุณเหนื่อยอะถ้าจะเป็นแบบสวนะ อย่างพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยผมเหนื่อยเลย
ฮะ
เพราะว่าเขาจะไม่ได้คล่อง
อืม
อาจารย์แล้ว
เท่าเราถูกไหมลำบากนิดนึง
แล้วคนของเราเนี้ยมีภูมิคุ้มกันหรือว่ามีความรู้พอที่จะเข้าไป setting อะไรอย่างนี้ไหมครับผมยังคิดว่าผมยังไม่มีเลยครับอาจารย์
นั่นคือสิ่งที่ <laughs> หลายคนอาจจะแบบว่า ไม่เคยรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยนะสำหรับคนไทย แล้วก็จริงๆก็เป็นคนทั่วโลกนะคือเรื่องของ AI literacy
อืม
นะ AI literacy จริงๆเนี่ยสมัยก่อนเราจำได้ไหมว่าย้อนไปหลังมา10
อืม
ปีแล้วนะ20 ปีแล้วคือ คุณต้องมี computer literacy นะ IT literacy เอามาถามเอาสมัครงานเนี่ยคุณ เล่น Word Excel ไปหรือเปล่าใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมโอ้ยก่อนพุ่งไปสยามไปเรียนแบบการใช้
ฮะใช่ครับ
Word Excel เดี๋ยวนี้มันแบบ มันต้องเป็นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วอะ ใช่ป่ะแต่วันนี้มาถามว่าคุณรู้ไหมว่า
อืม
AI มันทำอะไรกับคุณบ้างเนี่ย
อืม
คำถามก็คือว่ามันไม่มีเรื่อง AI literacy พอมี AI literacy เนี่ยก็ต้องมีการเตือนกัน
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยผมยกตัวอย่างผมไม่อยากให้กองทุนสื่อเนี่ยจริงๆแล้วก็ support อสมท MCOT เราหลายหลายโครงการเหมือนกันว่าจะให้คนไทยมีความรู้ตรงนี้เท่าทันได้ไง นะกองทุนสื่อสร้างสรรค์มันเหมือนกับขึ้นไปคัทเอาท์บอกให้เราสักแช่งเมาไม่ขับอะไรเงี้ย ตรงนี้ผมว่าสำคัญที่สุดเลยว่าเราจะต้องรู้ว่า
อืม
วันวันมาทำอะไรกับเราบ้าง อันนี้ยังไม่รู้แฮกเกอร์นะเรายังไม่พูดถึงแฮกเกอร์เอา AI มาใช้เป็นเครื่องมือเลยนะ
ค่ะ คือไม่ต้อง
เอาแค่ชีวิตประจำวันก่อนนะเอาแค่นี้ก็ถือว่าหนักแล้ว
ตระหนกตกใจแต่ว่าต้องมีความรู้ความเข้าใจในความสามารถของ
ฮะ
AI ว่าสามารถที่จะเอามาใช้อะไรได้บ้าง แล้วมันทำอะไรกับเราได้บ้าง อาจารย์คะ พาไปดูเรื่องแฮกเกอร์สักนิดหนึ่งดีไหมคะว่าเมื่อสักครู่อาจารย์แตะเรื่อง
อืม
malware ว่ามันสามารถที่จะเข้ามาเก็บข้อมูลและอาจจะเชื่อมโยงไปหาโฆษณาหรือสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวกับความสนใจของเรา ในแง่ของความปลอดภัยไซเบอร์ในระดับประเทศหรือว่าการเป็นอาวุธแฮกเกอร์เนี่ยอาจารย์เล่าหน่อยได้ไหมคะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยแฮกเกอร์เนี่ยก่อนในยุคของ AI เนี่ย มันต้องใช้ความสามารถของมันเอง ในการเจาะระบบ คือมันต้องเก่งอะเขียนโปรแกรมเก่งอะไรเก่ง
ฮะ
ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเก่ง เดี๋ยวนี้ที่เราติดตามข่าวเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยปีให้หลังเนี่ยตั้งแต่กลางปีแล้วมาเนี่ยเราจะเห็นว่า แฮกเกอร์มันนอนอยู่บ้านเฉย มัน run สคริปต์
อืม
ฮะ
เสร็จกลางคืนมันก็นอนละ ตื่นเช้ามามันได้ผลลัพธ์ละเพราะว่า AI เนี่ยมันจะทำ automation attack เลยออกอัตโนมัติ มันจะคิดเองว่าจะเข้าทั้งช่องไหนดี เปลี่ยนสคริปต์ไปเรื่อยๆ สุ่ม password อะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ คือมันเหมือนกับเป็น AI agent ปีนี้เป็นปีแห่ง AI agent ปีที่แล้วเนี่ยแหละจะเคยได้ยินอะไรนะ generative AI ใช่ไหม
ค่ะ
AI ที่มันสร้างรูปได้ตอบคำถามได้
ฮะ
แต่ปี 2026 เนี่ย คือปีที่ AI มันจะเป็นแบบ agent เลยคือทำงานแทนเราเลยอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเห็นภาพเลย
อืม
กูเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นการใช้ AI เมื่อปี2ปีที่แล้วคือให้วางแผนเที่ยวแล้วหน่อยดิ อย่าไปเกียวโต2วันเช้าทำอะไรบ่ายทำอะไรไปกินร้านไหน อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง แต่ปีแห่ง AI agent คือว่านอกจากเองจะตอบข้าแล้วเอง แนะนำให้ข้าไปไหนเนี่ยจัดการให้เสร็จเลยได้ไหม จองตั๋วเครื่องบินจองร้านอาหารจองโรงแรมอะไรให้เรียบร้อยเลย
อืม
เดี๋ยวนี้มันได้ขนาดนี้แล้วอะมัน automate ขนาดนั้นเพราะแฮกเกอร์มันเลยยิ้มหวานเลย อย่างนี้ก็เองก็เจาะให้ข้าเลยสิเป้าหมายคือที่นี่ไปเอาข้อมูลคนมาอย่างนี้ แล้วก็นอนเลย มันก็นอนไม่สนใจละและ
โอ้
AI มันทำของมันเนี่ย กี่ชั่วโมงไม่รู้ละตื่นเช้ามามันก็ได้ข้อมูลแล้ว อันนี้คือสิ่งที่มันใช้ AI เป็น tool เป็นเครื่องมือนี่ในมุมของเทคนิคนะ แต่อีกมุมหนึ่งที่เห็นภาพชัดเลยเนี่ยพ่อแม่เพื่อนผมเพิ่งโดนไปเนี่ย ก็คือว่า
ฮะ
ลูกสาวลูกชายโทรมา บอกเอาแม่พ่อ หนูมีปัญหาอยู่เนี่ยรถชนรถเฉี่ยวอะไร
อืม
ช่วยโอนเงินอะไรมาหน่อยคือ
อ่าอ่าอ่า
หน้าใช่เสียงใช่ คือแบบมันเขาเรียก deepfake มันเหมือนเปี๊ยะเลย นะที่หนักสุดก็คือฮ่องกง โดนแล้วออกข่าว CNN เลยคือ CFO ประชุมกับ CEO COO ประธานบริษัทอะไร ที่ประชุมซูมมาก็ทีกันเนี่ยผีหมดเลย ประชุมกับผีหมดเลย
โอ
คือนั่งคุยกัน้เนี่ยพูดไปพูดมาเนี่ย ช่วยโอนเงินหน่อยได้ไหม รู้ว่าโอนมาเท่าไหร่โอนไป700กว่าล้าน
อื
อ
ม
แล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้ที่ประชุมซูมกันอยู่เนี่ย
ืม
ในนี้เราคุยอยู่เนี่ยตัวจริงกันเปล่าไม่รู้นะเนี่ย
อืม
<laughs> ตัวจริงครับอาจารย์ตัวจริงครับอาจารย์
คือเห็นหน้าเห็นเสียงเห็นอะไรคือมันไลฟ์เลยไง มัน real time เลยทีนี้มันเอาหน้าคนมาเปลี่ยนหน้าเป็นคนนั้นเป็น CEO ไปไหนคนนั้นคนนี้ อันนี้คือสิ่งเรียกว่า deep fake
อืม
อันนี้คือสิ่งที่
ครับ
เราจะเห็นในปีนี้เยอะมากเลย เพราะนั้นถ้าไม่เตือนไม่บอกกันเนี่ยครอบครัวเราเมื่อลูกโทรมาเนี่ย บางคนก็ถามบางคนฉลาดแต่ว่าลูกเกิดวันที่เท่าไหร่
ฮะ
อืม
จำวันเกิดตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นไปได้ไงคุณ
อ่า
อื
ลูก
มค่ะ
เป็นไปได้
ลูกแต่เดี๋ยวนี้มัน
ต้องตรวจ
ใช่
มีข้อมูลลูกเราด้วยมัน
สอบต้อง
ฮะ
บอกได้หมด เลยลูกเราเก
double check ในทุกๆเรื่องนะคะ
ิดวันที่เท่าไหร่ แล้วยังไงดี
อืม
ทางออกก็คือ
อืม
อืม
ว่าต้องมีโค้ดของครอบครัวเราเฮ้ยก่อนที่จะคุยกับลูกถามก่อนเฮ้ยเรา
ค่ะ
อืม
ตกลงกันไว้ว่า รหัสประจำตัวครอบครัวเราคืออะไร
อืม ต้องมีรหัสลับเอาไว้คุยกัน
รหัส รหัสอะไรลอร์ดเวเดอร์คิดกูแมนอะไรอย่างงี้
นะคะ ค่ะวันนี้หมดเวล
ถ้าตอบไม่ได้ I
ครับ
า
ก็ไม่คุยกับ you อ่ะ I ไม่แน่ใจว่า you เป็นตัวจริงทั้งเสียงใช่หน้าใช่
ฮะ
แต่
ค่ะ
you ไม่มีความรู้ไม่มี
ค่ะ
ไม่ใช่
โค้ดลับผมยกตัวอย่าง
อาจารย์คะกำลังสนุกเลยหมดเวลาแล้วจริงๆนะคะจริงๆมีคุณผู้ฟังที่
หมดเวลาแล้วครับ
อาจารย์ต้องมาต่ออาจารย์ต้องมาต่อ
บอกว่า ที่สิงคโปร์เนี่ยเขามีการคล้ายๆทำโปรแกรมในการอบรมค่ะเรื่องความรู้ความสามารถในการใช้งาน AI โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับในระดับประชาชนนะเพื่อที่จะได้รู้เท่าทันเรื่องแบบนี้นะคะประเทศไทยก็อาจจะต้องทำเรื่องนี้หนักๆเยอะๆเพื่อปกป้องคนของเราเหมือนกันนะคะเช้านี้ขอบพระคุณอาจารย์ปริญญาหอมเอนกค่ะขอบพระคุณที่อาจารย์ให้เกียรติกับเรานะคะวันหลังต้องมาต่อนะคะอาจารย์
ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ใช่ครับอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ